วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ แล้วก็มาพบกับแม่บุ๋มอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อข่าว เปิดวันโอนเงินเราไม่ทิ้งกันเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันนะคะ แต่ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกสาม นะคะ ทางเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะ เปิดเผยว่าทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งตรวจสอบคัดกรอง ผู้ที่ลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งปิดยอดอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านคนนะคะ ซึ่งจะทยอยโอนให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ณ วันนี้นะคะก็โอนให้คนที่ผ่านเกณฑ์ไปแล้วประมาณ ห้า ล้านคนนะคะ ทั้งนี้ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับวันโอนเงินในเดือนพฤษภาคมนะคะบุ๋มก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะคะสำหรับท่านที่เคยได้รับงวดแรกไปแล้วนะคะ หรือท่านที่ยังไม่ได้รับเงินเลยนะคะ ตรงนี้จะดำเนินการโอนเงินอย่างไรบ้างล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังก็ให้คำตอบมาแล้วนะคะ ผู้มีสิทธิ์นะคะจะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือนพฤษภาคมนะคะ จะตรงวันกับวันที่ได้รับเดือนเมษาอย่างเช่นเคยได้รับวันที่ แปด เมษายนนะคะ ก็จะได้รับวันที่ แปด พฤษภาคม หกสาม นะคะ แล้วก็ แปด มิถุนายน หกสาม นะคะสำหรับรอบสองและรอบสามตามลำดับนะคะ ยกเว้นหากเกิดว่าติดตรงวันหยุดราชการหรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกไปหรือเป็นวันทำการถัดไปนะคะ สรุปก็คือยึดเอาวันที่ท่านได้รับเงินก้อนแรกเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วก็จะได้ต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะสำหรับใครที่กำลังข้องใจในเรื่องนี้นะคะแม่บุ๋มก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ หรือจะไปฟังด้วยตนเองนะคะที่เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เขาได้โพสต์คลิปวิดีโอไว้นะคะแม่บุ๋มก็มาบอกต่อนะคะสำหรับใครที่ยังสงสัยหรือใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะแม่บุ๋มก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ